มาเด้อจ้าสิพามาชมร้านมือสองกันเด้อมื้อนี้เด้อสิมาหาเบิ่งของนั่นใส่กับหน้าต่าง ประดิษฐ์ประดอยของคริสต์มาสสิเข้ามานี่อย่าไปหาซื้อหาซื้อใหม่จ้ะหาซื้อมือสองโลดเพราะคริสต์มาสมันมีครั้งเดียวจ้ะเสื้อผ้าก็ถูกๆเด้อจ้ะเด้อบ่แพงเด้อนี่เสื้อผ้าร้านมือสองบ่แพงแต่ว่าประเด็นข่อยมานี่ข่อยสิมาเบิ่งอั่นพวกจัดคริสเอ่อจัดคริสต์มาสบ่ได้มาเบิ่งเสื้อผ้าจ้ะแต่ว่าเสื้อผ้านี่ราคาถูกคักนี่จ้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นเดะนี่ เห็นบ่นี่สิไปจัดเตรียมคริสต์มาสนี่มาหาซื้อจั่งซี้โลดร้านมือสองอย่าไปหาซื้อใหม่นี่จั่งซี้สิบโครนนี่ใส่ต้นคริสต์มาสได้ของถูกๆมีเยอะจ้ะปีหนึ่งเราจัดแค่ครั้งเดียวหาซื้อมือสองเลยจ้ะเฮ็ดให้มันงามไปเลยต้นคริสต์มาสนี่อืมดูจั่งซี้เท่าใดสิบโครนหนึ่งเห็นบ่บ่แพงซ้ำนี่ต้นคริสต์มาสจั่งซี้มันเป็นของมือสองเด้จ้ะจั่งซี้สูงซ้ำจั่งซี้มาหาจั่งซื้อจั่งซี้เลยเพราะว่าเราจัดไปแล้วเราก็ถิ้มไปเลยบางคนก็เก็บไว้ชั้นใต้ดินไว้แต่ใช้ในปีหลังอีกอันนี้เท่าใดสองร้อยเก้าสิบห้าต่อต้นนี่พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่นี่ต้นสองร้อยเก้าสิบห้าต่อต้นนี่มีเบิดพี่น้องเดี๋ยวไฟติดอันหน้าต่างเท่าใด แปดสิบแปดสิบเอ่อเก้าสิบห้าโครน จั่งซี้ ซื้อไปติดได้เด้อจ้ะบ่ต้องไปซื้อใหม่แพงซื้อใหม่นะ มาหาซื้อหมวกให้เจสัน ใส่คริสต์มาส เสื้อของเด็กน้อยเสื้อมือสองเยอะแยะพี่น้องเอ้ย เนี่ยอย่าไปหาซื้อใหม่ เพราะว่าเราใส่ครั้งเดียวแล้วเราก็เอาถิ่มเลยมันใส่อีกปีหนึ่งก็บ่ได้ดอกเด็กน้อยมันโตใหญ่แล้ว แป๊บเดียวใหญ่ไว เราก็ ซื้อเฉพาะ ของปีนี้จ้ะ นี่ เป็นหมวก จั่งซี้ บ่แพงซ้ำเท่าใดราคา สามสิบห้าโครน สามสิบห้าโครนเด้พี่น้อง บางอันก็เห็นบ่ สิบโครนก็มี บ่แพงอย่าไปหาซื้อใหม่ นี่ ข้อยมาแนะนำให้หาซื้อร้านมือสองเลยจ้ะ นี่ สวยๆงามๆมีเบิดจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง มาหาจัดใส่ ต้นคริสต์มาสนี่ มาหาจั่งซี้โลดหาซื้อจั่งซี้โลด น่ะมันมีเบิดจั่งซี้ เอาไปห้อยต้องลองตั้งแลง ห้อยใส่ต้นคริสต์มาสน่ะ มันมีเบิดน่ะ ข้อยแนะนำเลยแนะนำแบบ บ่ต้องเปลือง เปลืองงบประมาณ เพราะว่าปีหนึ่งเราจัดแค่ครั้งเดียว สี่สิบห้าโครน เนี่ยส่ำเนี่ย เราก็ไปห้อยต้องลงตั้งแลง ใส่กับหน้าต่าง ใส่กับหน้าบ้านนี่ ส่วนมากเขาใส่ประตูหน้าบ้านเด้อจ้ะเด้อนี่ห้อยประตูหน้าบ้าน อันนี้ก็ ห้อยใส่กับต้นคริสต์มาสนี่ แบบนี้ ราคาเท่าใด เห็นบ่ ยี่สิบโครน บ่แพงจ้ะ เป็นรองเท้าเด็กน้อยก็มีจ้ะ อ่ารองเท้าเด็กน้อยที่เราบ่ใส่แล้วเราก็มาให้ร้านมือสอง ขายต่อ ในราคาถูก อ่าคน ที่เขาเจ้าเพิ่นคิดว่าลูกน้อยใส่ได้บ่โดน ก็ได้เอาถิ่มคือเก่าเรามาหาซื้อร้านมือสองได้เลยจ้ะ ซื้อร้านมือสองเลยเป็นรองเท้าเด็กน้อยมันใหญ่ไว ใส่บ่ได้บ่โดนเราก็ต้องซื้อใหม่คือเก่าสู้ดีเรามาหาร้านมือสองเลยจ้ะ มีให้เลือกเยอะ จั่งซี้ เท่าใดราคา ร้อยยี่สิบห้าโครน ก็ถือว่าแพงอยู่เดะนี่ จั่งซี้ รองเท้าพี่น้องเอ้ยตาฮักตาฮัก เบิ่ง ของเด็กน้อย เท่าใดวะหกสิบห้าโครน นี่ ถ้าไปซื้อ ของใหม่นี่แพงเด้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันเป็น มันมีบอกไซส์แต่ละคู่อยู่ พวกหมู่นี้ที่เป็นเสื้อกันหนาวสำหรับผู้ใหญ่เด้อจ้ะของผู้ชายจั่งซี้ อ่าเสื้อผ้าของผู้ชายเสื้อกันหนาวเป็นไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ แอล หรือจั่งซี้นะ อ่า ราคา สามร้อย เห็นบ่พี่น้อง รองเท้ามือสอง ก็มีเด้อจ้ะเด้อ เป็นของผู้หญิงของผู้ชายมีเบิดอ่ามีทุกไซส์ อ่า ถ้าบ่อยากซื้อมือใหม่ก็มาหาซื้อมือสองได้จ้ะ เบิ่งพี่น้องผ้าพันคอมีเบิด อ่ามักแบบใด ราคาถูกมากเลยจ้ะอันนี้ราคาเท่าใด นี่ สี่สิบเก้าโครน อันนี้ก็ห้าสิบห้า ถุงมือจั่งซี้ เราก็บ่จำเป็น สิซื้อใหม่ก็ได้จ้ะ ถ้าอยากได้มือสองก็ย่างเข้ามาร้านมือสองได้ เป็นเสื้อกันหนาวจั่งซี้ เยอะเลยจ้ะเลือกเยอะให้เลือกเลย ของตกแต่งบ้านพี่น้องเบิ่งดู งามบ่ ของตกแต่งบ้าน จัดเรือนจัดซาน มีเบิดพี่น้องเอ๋ยมีแต่แนวงามงามเบิ่งดู เป็นแก้วจั่งซี้ จั่งซี้งามคัก สิบโครน สิบโครน พี่น้องงามคักงามแน่ พวกเป็น อ่า พวกประดับ ตกแต่งบ้านจ้ะเอา ใส่เทียนจั่งซี้เนี่ย ใส่เทียนใส่ธูปใส่เทียนแล้วก็จุด งามคักจ้ะ นี่แนะนำให้เห็นจ้ะ ว่ามันงามส่ำใด มาหาซื้อมือสองใส่ จัดเรือนนี่งามปานหยังจ้ะ บ่ว่าแต่เป็นถ้วยชามเด้อจ้ะ ถูกจ้ะ ถูกคักถูกแน่ เบิ่งจานใบนี้ใบละเท่าใด ใบละยี่สิบโครนจ้ะ นี่จานใบนี้ แต่เรามีเรือนมีซานนี่เรามาหาซื้อมือสองได้เลยจ้ะ อ่า บ่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ ของดีดีงามงามมีเยอะจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีเป็นถ้วยแก้ว อ่า เป็นถ้วยแก้วจั่งซี้ งามคัก ราคาสิบห้าโครนหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่แพงซ้ำ เอาไปประดับประดอยเรือนซานจั่งซี้ งามงามงาม เห็นบ่ เนี่ย ประดะประดับประดอยในเรือนในซาน งามคักพี่น้องมีแต่ของถูกถูกสิบโครนมั่งสิบห้าโครนมั่ง จั่งซี้ เป็นจานเป็นแก้วจั่งซี้ จานแก้วจั่งซี้ก็ราคาถูก อันนี้ห้าสิบห้า ถ้าไปซื้ออีหลีมันบ่แม่นส่ำนี้เดะจ้ะ แพง อ่า จั่งซี้ ถูกคัก อยู่บ่ไกลจากบ้านจ้ะ ย่างก็ประมาณสิบนาทีฮอด อืม แต่มื้อนี้มาถ่ายให้รู้ให้เห็นซื่อซื่อเด้อจ้ะว่าของถูกถูกร้านมือสองอยู่ใกล้ห้องบ่ไกลจ้ะ ว่ามันก็มีคือกัน เนี่ย เป็นถ้วยกะวงกาแฟเนี่ย ถ้วยกาแฟจั่งซี้ สวยสวยงามงามจ้า งามคักงามแน่ ที่แม่นบ้านเรานี่ สิซื้อไปใส่บ้านเลยจ้ะ นี่แม่นไผเฮ็ดบ้านใหม่ใหม่ อ่า แต่มีร้านมือสองอยู่เมืองไทยนี่ว้าย ข้อยเหมาเบิดแล้วนี่ ข้อยบ่ให้เหลือ เอาไปจัดบ้านจัดช่องนี่งามปานหยัง แม่นพวกเจ้าก็สิเฮ็ดตามข้อยล่ะ ขนาดส่ำนั้นข้อยกลับเมืองไทยนี่ข้อยก็มาหาซื้อถ้วยซื้อชามอยู่นี่เดะ อ่า ซื้อถ้วยซื้อชาม ใส่กระเป๋าเดินทาง ข้อยยังขนไปบ้านเดะพี่น้องเอ้ย เนี่ย บ่แม่นว่าข้อยบ่เฮ็ดเดะ ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ เพราะข้อยเฮ็ดเรือนหม้องใดหั้นเนาะ ข้อยก็มาขนพวกถ้วยชามนำมาก่อน พวกแก้วพวกหยังจั่งซี้ ข้อยขนไปบ้าน ไปบ้านยามใดข้อยก็มาขนไปยามนั้น เพราะว่าข้อยอยากเอาไปใส่ อั่น เรือนให้มันงามเนาะ แล้วก็นี่เป็นถ้วยชามนำมาก่อนอยู่นี่ มันดีกว่าบ้าน มันดีกว่าบ้านเราจ้ะ มันดีกว่าเมืองไทยเรา ความสวยความงามความทนนี่ ประเทศนอกดีกว่าเด้อจ้ะเด้อ จั่งซี้ งาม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 พี่น้องเอ๋ย นี่ละมาให้รู้ให้เห็นนำกัน อย่าไปถูดูถูกร้านมือสอง นี่ร้านมือสองมันก็มีแนวดีแนวงามให้เราเลือกคือกันจ้า พู้นน่ะ เครื่องไฟฟ้ามีเบิด หมู่เฮ็ด อั่น กะมงกาแฟ อ่า จั่งซี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ลดยังซื้อถูกแล้วแถมมาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกมื้อนี้ พวกเจ้าตื่นเต้นนำข้อยบ่ พวกเจ้าอยากมาซื้อนำข้อยบ่ ย่างสิบนาทีอยู่ใกล้ใกล้บ้านข้อยเด้เด้พี่น้องเอ๋ย หมู่จ้ะ นี่ ใช้ได้เบิดจ้ะ ใช้ได้เบิด เขาสิทดลองก่อนแล้วค่อยเอามาตั้งเด้อจ้ะเด้อ ว่าใช้ได้บ่ใช้ได้ ใช้บ่ได้เขาสิบ่เอามาตั้งเด้อจ้ะ ใช้ได้เขาค่อยเอามาขายต่อ ขายก็บ่ได้ขายราคาแพงน่ะ ขายราคาถูกถูกจ้ะ เห็นบ่ เป็นช้อนจั่งซี้ นี่ ถูก ถูกมาก นี่ ยี่สิบห้าโครนนี่ ข้อยมักมาซื้อช้อนนี่เด้อกลับบ้าน กลับเมืองไทยนำใดนี่ข้อยมาเหมา มาหาซื้อช้อนไป ถามว่าเป็นหยังคือซื้อช้อนอยู่บ้านเราก็มีเมืองไทยก็มีช้อน บ่คือกันเด้อจ้ะ เมืองนอก เมืองนอกน่ะ อยู่สวีเดนนี่ หรือว่าอยู่ทางนอกใดก็ตาม มันเป็นส้อมช้อนอย่างดีเด้อพี่น้อง อืม เขามาขายถูกถูกนี่อย่างดี ถ้าเราไปซื้ออยู่เมืองไทยนี่แพงเด้อ ของอย่างดีเนี่ย จั่งซี้ ข้อยจะมาซื้อเลย ซื้ออยู่ร้านมือสองแล้วข้อยขนไปเมืองไทย ไปใส่บ้านข้อย ข้อยเฮ็ดประจำจ้ะ พวกส้อมช้อนจั่งซี้ อ่า เนี่ย เป็นช้อนจั่งซี้ เห็นบ่ มันเป็นสแตนเลสเดะ เป็นของอย่างดีเดะ บ่แม่น บ่แม่นของขี้ร้ายเดะ เนี่ย เห็นบ่ สี่สิบโครน ได้บ่แม่นน้อย เบิ่งเอาพี่น้อง เอา เนี่ย อันนี้ เป็นนั่นช้อนกาแฟ ช้อนกาแฟนี่ราคายี่สิบห้าโครน เห็นบ่ เอา นี่ยี่สิบห้าโครน ถูกมาก ขอบอกว่าถูกคักคัก นี่ ถ้าสิซื้อ ข้อยมักซื้อของเมืองนอก ไปบ้าน เป็นถ้วย เป็นชาม เป็นช้อน เป็นส้อม ข้อยซื้อไปเบิด ข้อยกลับบ้านใดข้อยซื้อยามนั้น ข้อยไปสิบเที่ยวข้อยก็สิซื้อสิบเที่ยว เพราะว่ามันดีกว่าบ้านเรา ดีกว่าเมืองไทยจ้ะ บ่ได้ว่าดูถูกเมืองไทยเด้อจ้ะ แต่ว่าเป็นถ้วยเป็นส้อม เป็นส้อม เป็นส้อม เป็นส้อมจั่งซี้ เป็นสแตนเลสค่ะ มันดี มันทน มันทาน มันแข็ง จั่งซี้จ้ะ เบิ่งไมโครเวฟ สองร้อยสี่สิบห้าโครน นี่ใช้ได้เดะนี่ เขาเจ้าเพิ่นทดลองไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้ย งามคักงามแน่ เอา เอาไปใส่ตู้จัดโชว์บ่จ้ะ งามคัก เป็นแก้ว เป็นโจก เป็นแก้วจั่งซี้ ถูกเด้อจ้ะเด้อ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ แบตเตอรี่สิใกล้สิเบิดแล้ว อือ เดี๋ยวมาทำคลิปให้เบิ่งทีหลังอีกเด้อจ้ะเด้อ ส่ำนี้จ้า บ๊ายบายค่ะ